ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งครับตอนนี้ผมถ่ายสาวอย่างเดียว พี่ครับ ขอถ่ายรูปหนึ่งรูปครับ ขอถ่ายรูปหน่อยครับ ได้โทรศัพท์แล้วสองเครื่อง <laughs> เอาไม่ใช่เหรอโอเคขอบคุณค่ะ รถโคตรเยอะนะ
ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ซ้ายขวาเลยครับ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่เขาจัดให้
ครับ
โทษนะครับ ตรงไปเลยครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่
เดินตามเลยครับตามเลยฮะ เดี๋ยวจอด เลื่อนมาครับเลื่อนมาครับเลื่อนมา
เออคนโบก
นิดนึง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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเด็กโบกรถ
เด็กโบกรถ
เป็นไงไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนไม่เลยไม่เลย
<laughs> ไม่ร้อนเลย ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องงงสินะอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็อยู่ที่งาน Car and Coffee Pattaya นะ วันนี้พิเศษก็คือแม่งจัดตอนเย็นนะ Car and Coffee ปกติมันจะจัดตอนเช้านะแต่วันนี้จัดตอนเย็นนะฮะ ก็ในทีมงาน ก็เป็น skater นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่กันเองอ่ะแป๊บนึง
โอเคครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสิ่งสวยงามนะที่ไม่ใช่รถนะทุกคน
กูรู้นะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูเลยว่ามันคืออะไรนะก็ไปกันเลยบ๊ายบายบ๊ายบายอ้าวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอถ่ายรูปหน่อยครับหนึ่งซิงเกิลเลยพี่คนแรกพี่คือคนแรกในคลิปผม ยิ้มแบบขอแบบน่ารักที่สุดเลยโอเคหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ยังไงผม
มาห้ามคิดตังค์ห้ามคิดตังค์ วันนี้ผู้ชายขอถ่ายรูปผมไม่ถ่าย <laughs> ขอถ่ายรูปหนึ่งครับพี่ต้องห้ามไม่เอาพี่หันหน้ามาเดี๋ยวนี้รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
เห็นป่ะบอกแล้วใส่แว่นดำ
สวยเลยเนี่ยสวยเลย อ้าวหนึ่งสองสาม โอ้โห ขอบคุณค่ะนี่นะสวยเลยนะโอเคนะ <laughs> พี่ครับขอถ่ายรูปหนึ่งรูปครับ เอ๊สองคนเลยก็ได้อ่ะ คู่เลยคู่เลยคู่เลย โอเคอ่ะนะหนึ่งสองสาม อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ครับขอถ่ายรูปรูปหนึ่งครับ เปิดแมสหน่อย เปิดแมสเปิดแมสนิดนึงโอเค เอานะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งครับ นะ โอเค1 2 3ขอบคุณครับ ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งครับ ตอนนี้ผมถ่ายสาวอย่างเดียว
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
เปิดแมสหน่อยพี่ <laughs> โอเคขอบคุณครับอ่ะ1 2 3ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เฮียเปิดแมสหน่อย เออโหเฮียเป็นไงอ่ะ
ร้อน
<laughs> แล้วทำไมกล้องเป็นงั้นน่ะ
ร่วงแค่ฟิลเตอร์
ร่วงจาก
ร่วงจากพื้นเลย <laughs> ร่วงจาก
แล้วฟิลเตอร์หมุนออกไหมพี่
ไม่ได้แล้วก็ทิ้งเลย ไม่ออกจากเลนได้
อ๋อ ออกจากเลนได้ใช่ไหม
CPL ใช้ไม่ได้แล้วไง
โห พี่ครับขอถ่ายรูปรูปหนึ่งครับ
เอาเลย
เปิดแมสหน่อย ได้ครับ <laughs> ได้ <laughs> มีฝาก <laughs> ถ่ายได้ครับ โอเค เอานะ1 2 3ขอบคุณครับขออีกรูปหนึ่งใกล้ๆหน่อยโอเค1 2 3ขอบคุณครับ พี่ครับ ขอถ่ายภาพรูปหนึ่งครับ เอาไหมอ่ะก็ได้ เอายังไงก็ได้พี่ <laughs> โอเคงั้นก็ได้ครับเอานะ เอานะ1 2 3โอเคขออีกรูปหนึ่งขอเต็มตัว เอานะ1 2 3ขอบคุณครับ ขอถ่ายรูปรูปหนึ่งครับ เดี๋ยวที่เราคนก็ได้โอเคก็ได้ อ่ะครับพี่ครับข้างถังขยะเลยครับเอาอย่างงี้แหละเดี๋ยวโอเคเอานะ1 2 3ขอบคุณครับ ฮะ รอดสิ
โอเคค่ะ
โอเค ขอถ่าย นี่ก่อนรูปหนึ่ง <laughs> เอาเราก่อนเลยเนี่ยกำลังสวยเลย โอเคนะ1 2 3 เออ โอเค เอานะ1 2 3โอเค ขอบคุณครับ ขอถ่ายภาพหนึ่งครับ สวัสดีครับ <laughs> ตรงนี้ก็ได้ครับ นะ1 2 3โอเคกับรถไหม นะ โอเค1 2 3ขอบคุณครับ เฮียขอยิ้มหวานหนึ่งรูป
ได้ครับ มันจะแห้งๆหน่อยนะ
<laughs> มันร้อนมันร้อนโอเค
เฮ้ยชาวแก๊งมา
ทำแก๊งมาว่ะพี่ เอานะ1 2 3ขอบคุณครับ
เห็นแล้วหิวเลย เห็นแล้วหิวอ่ะ
ขอถ่ายภาพหนึ่งภาพครับ
ครับผม ไป
ขอคุณผู้หญิงหนึ่ง
ผู้หญิงอย่างเดียวนะ
คุณผู้หญิงวันนี้ผมถ่ายผู้หญิงเดียวพี่
ได้ เปิดวาร์ปไหมอ่ะเดี๋ยวผมตาม
โอ้ยเดี๋ยวพี่ต้องเปิดวาร์ปเดี๋ยว1 2 3ขอบคุณครับ
แซลมอนไหมเอาแซลมอนดีกว่าแซลมอนกับแซลมอนได้ไหม
เนี่ยเหรอได้เอานั่ง เฮ้ยรถเขาใช่ปะ
รถเขา
โอเค หนึ่งรูปหนึ่งรูปโอเค
เป็นไอดอลละ
1 2 3ขอบคุณครับ
ไอคลิปยัง
ถ่ายคลิปได้นะ
ไอคลิปไม่ได้
นี่ออกช่องอยู่นะดูคอนเทนต์เรา พี่ครับ ขอถ่ายรูปหนึ่งรูปครับ
ยืนไหมคะ
นั่งก็ได้ครับงั้นอ่ะ
เขาบอกว่ายืนสวยกว่า
ก็นั่งมันสวยอ่ะ
เดี๋ยว เด็ก
เอานะ1 2 3
โอ้ดูแต่ตาม
เปล่ามองคนข้างหลังอยู่โอเค1 2 3ขอบคุณครับ ขอถ่ายรูปหนึ่งรูปครับ เอานะ ไม่ถ่ายผู้ชายไม่ถ่าย1 2 3โอเคขอบคุณค่ะ ในงานรถก็เยอะนะครับแบบว่ารวม หลายรุ่นมากแล้วก็หลายแบรนด์นะแล้วก็ มีทั้ง eco car มีสปอร์ตแล้วก็มีรถที่แบบ high class ขึ้นมานะ ก็ส่วนวันนี้ผมจะไม่ถ่ายรถนะครับผมจะถ่ายสาวอย่างเดียวนะครับต้องขออภัยด้วยนะ ก็เดี๋ยวไปดูว่าสาวจะน่ารักขนาดไหนนะ ไปเลย พี่ครับขอถ่ายรูปสองคนหน่อยยืนคู่กัน คน คน
ไม่ก็ด้วย
ฮะอันนี้ก็ได้คู่พี่ยืนคู่กันเลย พี่นั่งพี่นั่งสองคนได้ปะล่ะพี่อีกคนหนึ่งก็
แม่จะหักว่ะ
หย่องไว้ก่อนโอเค ได้ไหม ค่ะ เอาอย่าง เอานะโอเคครับ เอานะ1 2 3อีกรูปหนึ่ง โอเค1 2 3ขอบคุณครับ โอเคผมขอถ่ายรูปหนึ่งครับ ออกช่องหน่อย แล้วนะ โอเค1 2 3อีกรูปหนึ่งครับ1 2 3ขอบคุณครับ ได้ครับได้1 2 3โอเค ขอถ่ายรูปคู่หน่อยครับ
ไม่ดูความมัน
ไม่เป็นไรแต่ผมไปลบความมันออก เอานะ1 2 3ขอบคุณครับ จะขอถ่ายรูปหนึ่งครับ ขอบคุณ
เฮ้ยหนูจะไปเอารูปได้ทางไหนเอารูป
เดี๋ยวให้ฝากกดติดตามเพจไว้หน่อย ได้หนึ่งนะ1 2 3 1เราต้องสนิทกัน <laughs> เอานะ1 2 3โอเคครับขอบคุณของกูทำงานก่อนเดี๋ยวกูทำงานก่อน ขอถ่ายรูปหน่อยครับสองคนเลยคู่กันก็ได้คู่กันก็ได้
อ๋อนึกว่าถ่ายรถ
ถ่ายรูปคนครับ วันนี้รถเลิกถ่ายแล้ว <laughs> โอเคเอาละ1 2 3ขอรูปหนึ่ง1 2 3ขอบคุณครับ อันนี้รถก็เยอะนะครับดูให้ดู อันนี้เวลาเล่นสเก็ต นี่ตรงนี้ให้เด็กเล่นสเก็ต อันนู้นที่จอดรถ อันนี้มันคนละอย่างกันเหรอ ไข่เค็มอันนี้กุ้ง เอาสามไม้ก็ได้ ครับ จริง
เพจอะไรคะ
งงสินะ
หา
ต้องสวยแล้ว ถ่ายรูปหน่อยสองคนเลย
ชื่อว่าอะไรนะงงสินะ
เร็ว
หน้าก็คือไม่ไหวแล้วนะ
ต้องไหว
เก็บมะม่วงดองก่อนเดี๋ยวรู้
<laughs> เอามะม่วงดองมาทำอะไร โอเค มานะ1 2 3ขออีกรูปหนึ่ง โอเคปาดผมไป เอานะ1 2 3โอเคครับขอบคุณครับ เอากดแล้ว เอา กดไลค์แล้วก็ต้องเดี๋ยว
ยืนยัน
งงสินะ จริงจริง ขอเยอะๆใช่ไหม อันนี้ขอคู่กับเพจด้วย1 2 3โอ้โหโคตรน่ารักเลย
โปรโมทเพจเลยพี่โปรโมทเพจเลย
ได้ขอโทษครับพี่ขอถ่ายรูปรูปหนึ่ง ได้ค่ะ อ่ะ ถือได้ไหมอ่ะผมถือให้ อันไหนถือสองอันเลยมาไอ้สายคืออะไรปล่อยได้ไหมโอเค อ่ะนะ ครึ่งตัวเดี๋ยวครึ่งตัวก่อนก็ได้ เอาตรงนี้หน่อยละโอเคมันติดเงา
เอาไม่ยิ้มได้ปะ
ได้เอาแบบสไตล์พี่เลยโอเคครับ1 2 3ขออีกรูปนึง เดี๋ยวขอครึ่งตัวแบบใกล้ๆหน่อย1 2 3เดี๋ยวขอเต็มตัว อ่ะนะ1 2 3โอเคเฮ้ยได้โทรศัพท์แล้ว2เครื่อง <laughs> ไม่ใช่หรอโอเคขอบคุณค่ะ
เอารูปจากไหนได้บ้างคะ
ติดตามเพจก่อนได้ครับ JJSINA เจอไหมเดี๋ยวลองหาเพจเดี๋ยวลองหาให้มันเป็นเพจกันได้ไหม
มีไอจีไหมครับ
อันแรกเลยพี่
ไอจีจังเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เขามีไอจีเอาพี่ฝากไอจีหน่อย
ฝากช่อง YouTube
อ้าวฝากช่อง YouTube ก็ได้พี่เอา
กำไรใจดีนะคะ
กำลังจะอะไรนะ
กำไรใจดี
กำไรใจดี
อ๋อ ผม
พี่ออกเสียงดังจัง
ผมรู้ผมฟอลไว้นานแล้ว
น่ารักมาก
นี่ กำไรใจดีกำไรใจดีนะ ติดตามด้วยนะ พี่ทำเกี่ยวกับอะไรรถเหรอ
รีวิวทุกอย่างเลยค่ะกำไรรีวิวทุกอย่าง
อ๋อโอเค
กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ
ได้ครับ ช่องผมพี่ติดตามช่องผมด้วยนะ
ได้เดี๋ยวเข้าไปติดตามเลยช่องอะไรคะ
งงสินะงงสินะงงสินะ ลองพิมพ์
งงสินะ
เจอเปล่า แย่
subscribe เราค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ย
กด
ผิดสั่นกระดิ่งไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ
เข้าไปสั่นกระดิ่ง
ได้ขอบคุณครับเดี๋ยวผมติดตามกลับขอบคุณครับ เฮ้ย เอ้ย โอเคครับวันนี้ก็ของผมถ่ายแต่ผู้หญิงนะวันนี้ ถ้าอยากดูรถสวยๆนะไปติดตามได้นี่
เพจสตรีมสตรีทครับ
สตรีมสตรีทนะแล้วก็อีกคนนึง
และแบรี่โปรดักชั่นนะพี่
อะไรนะอีกที
แบรี่โปรดักชั่น
เข้าไปดูนะนี่มันถ่ายแต่รถนะผมวันนี้ผมแม่งไม่ได้ถ่ายรถเลย
เดี๋ยวจะทับทางกัน
เดี๋ยวมาทับทางกันไงคือทางของผมมันต้องแบบบึ้มบั้มซัมเบ้อะ โอเคเดินผ่านกล้องอ่ะเดินผ่านกล้อง โอเค โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจงงสินะแล้วก็สตรีมสตรีทแล้วก็ไอแบรี่โปรดักชั่นอะไรของแม่งสักอย่างสตรีมสแตทอะไรแม่ง
แล้วแต่ถนัด
แล้วแต่ถนัดเลยติดตามแม่งด้วยแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย